แม่พี่น้องมาซอยกันล้างเห็ดเด้อบัดนี้ ซอยล้างหรือว่าซอยเฮ็ดมันแตกบุ อันไปเก็บเห็ดพี่น้องมื้อนี้ ฝนก็ตกเด้ อันใครตกออกมาทันฝนเนาะ
อืม
เอาไว้ถ้าอันไปอันยามข้าวสากติไหมนี่เห็ด
แม่นแล้วก็ได้เงินมาวันหลายๆหนึ่ง
อืม
<coughs>
นี่เป็นนั่นคือบ่
ได้ขนมน่าสิได้มาม่ามานำ
อืม อืม
ไอโยบ่อยู่แล้วได้
ข้าวสากเด้อพี่น้องมื้ออื่นมื้อนี้เฮาข้าวต้มหยังก็ยายเฮา เอาอันแป้งอันนั้นบ่
ข้าวสากวันที่หกมีวันที่หก
น้ำตาลแหมให้กิน
ข้าวสากมีบ่ที่
พอแล้วไหมแช่ไปก่อนมันให้ตากพี่แหม มีถุงหนึ่ง บ่มีก็ซื้อก็ได้ดอก ร้านเฮามันเหลืออยู่ถุงหนึ่ง แป้งอิหยัง ข้าวเหนียวข้าวเจ้านะยังอยู่ข้าวเจ้านะ บ่มีแล้วมั้ง หมดแล้ว เห็นไว้เขาสิมาบัดละยาย <laughs> ไปไงเอาไปให้อันยายไลก็ได้ดอก นี่เดี๋ยวก็สิล้างให้ยายไล ให้ไผก็ เห็ดแดงข่อยได้อันเห็ดแดงจุ่มๆแม่นตั้งหลายดอกงามแบบทางขาวทางข้างนอกๆแหม เฮ็ดดีๆเด้อห้ามแตกเด้อแตก จักหัวแตกด้วยนะ
แตะ
เนาะพี่น้องปัญหาบ่แม่นง่ายๆจังได๋นี่กว่าสิอั่นย่างรอบโคกอยู่ เฮ็ดหน้าแหล่เด้อพี่น้องนี่เฮ็ดหน้าแหล่หน้าเฮ็ดนี่เฮ็ดบ่ได้ใส่ครีมกันแดดเด้อเนาะใหม่หน้าแหล่เอ็นๆคือใหม่นี่ล่ะ <laughs> หน้าแหล่เอ็นๆอยู่ ต้องใช้ครีมกันแดดฟรีนะเนี่ย มันเหล่หน้ามันเหล่เหล่เอ็นๆเหล่กระโตดอยู่
สีนี้สวย
อืมกันแหละอันนี้เฮ็ดหน้าแรกไงหน้ามันนั่นแหละฝรั่งนั่นแหละ
หน้ามัน
อย่าเล่นเด้อเฮ็ดดีๆเด้อ บ่แม่นหาง่ายๆเด้อนี่ เจ้าของก็เคยไปก็รู้ตัวว่ามัน เบาๆเบาๆพู้นหาแต่อันเป็นไข้มาติดหมู่นี่ ทุกรอบเลย แล้วก็มาว่าติดนำเราเจ้าของก็มาคนแรก
<coughs> ติดมาแต่โรงเรียน
อือ ทุกรอบเลยอยู่คือกัน เอามาติด คนอยู่เรือนแล้วก็ว่าเราเอามาติด อืม นี่มันจังน้ำยางดีดเนาะ
บ่ดีดอก แต่มันสิฟ้งออก
เฮ็ดตาหักเลยนะพี่น้องเห็ดแดง เห็ดแดง
ติดเขาแป้ง
เห็ดแดงตาหัก หักเอาเตาะเอาเตาะ มื้อนี้คนบ่ค่อยหลายปานใดก็สิเขาสิห่อข้าวต้มข้าวสากติเนาะ
เขาพากันเอาเงิน เขาพากันเอาเห็ด
เจ้าเฮ็ดไปแลกเงินติเนาะ นี่แหม
นี่
เจ้าของท่าอยู่เรือนเจ้าของเป็นคนได้เงิน คนไปหายังบ่ได้เงินจ้อย อืม
นั่นแหละ เขาให้ร้านไง
เอ้อหลานก็พอปานนั้นล่ะเบิ่งเซิง ต้องมีหางเสียงด้วยเด้อ บ่แม่นว่าเว้า อื้อ หม้องใดบุ หม้องไหนที่มันสะดุด เออ ปีนี้บ่ได้เรื่องเลย อบรมบ่มนิสัยใหม่เลย เป็นเพื่อนกันได้ แต่ว่าไม่ใช่ก๊อปปี้ เข้าใจไหม เป็นเพื่อนได้ คบกันได้ แต่ว่าไม่ใช่เอานิสัยเขามาใช้ เราต้องเป็นตัวของเรา เราเคยเป็นยังไงเห็นบ่ เจ้าของตะกี้ตาฮักคือหยังนี่ เว้านั่นให้มันรู้เรื่องรู้ราวแหน่ไหมเอ้ย อันแนวเว้านำดีๆนะมักแต่ร้ายให้มักแต่ บ่มีคนเลี้ยงเอาเด้อจะบอกให้ คันบอกยากบอกซ่าหลาย ไม่เลี้ยงเอาหรอก เขาลงความเห็นกันแล้วว่าเขาจะไม่เลี้ยงเอา
No สน no care
เออไปโลด ไปเลย ไปอยู่กับเพื่อนนู่นไม่ต้องมาอยู่กับครอบครัวหรอก
ไปกัน
ฝนรินมาลักป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กพี่น้องฝนริน คนตกปลาก็พอปานนั้นล่ะ สิได้จักโตน้อ
ตกว่าแล้ว
ตกได้จักโตก็สิขี้คร้าน
ว่าแล้ว
มันสิไปอันนี้ฝนเฮ็ดหยังเจ้าของบ่สำบายอยู่นั่นให้ฝนมันอันนี้ก่อน เจ้าของยังบ่สำบายนั่น เด้อเว้าบ่ฟังเด้อ
แม
เอา
่
เอาไปโพดคือแมวน้อยนี่
แม่ แม่
เป็นดอกนี้งามงามพี่น้องดอกนี้เห็ดแดงนำเสนอดอกนี้งามตาฮัก ตาฮักบ่แม่นคือไม้พัชรีดอกบ่บ่น่ารักเลย ฝนตกใน ฝนที่บ่มาแต่ไสฝนต้นได้บ่ หึบ่มีควาย
ที่ผมเลี้ยงควายผมเลี้ยงวัว
ไหน นี่ ฝนรถก็เข้ามาแล้วไป
ที่สุดเหี่ยว
ไปซอยเขาขายซอยพ่อขายไป
แม่นพอละ
เครื่องในหมูเครื่องในไก่
แม่
เฮ็ดหยังก็บ่แล้วญ้อน เด็กน้อยสมัยนี้พี่น้องเอ้ยบอกยากบอกมึนบอกซ่า ฝนก็รินมาล็อกปอกแป๊กอยู่ครับ ใช้เวลาล้างโดนอยู่เดะนี่หายากแล้วก็มาล้างยากอีกเนาะ มันต้องทะนุถนอมเดี๋ยวซั้นมันก็ มันสิอันนี้ก่อนแหมมันสิมันสิเละตุ้มเป๊ะ อืม นี่มันเละตุ้มเป๊ะตุ้มเป๊ะตุ้มป่อ พอแล้วง่ายเด้อพี่น้องมาช่วยกันล้าง มื้อนี้ได้ดอกแข็งแหน่อยู่ครับ เห็ดแดงก็ดอกแบบ ดอกแข็งแหน่ นี่ จะอวบๆเลยมันจะสวยๆมื้อนี้เห็ดเห็ดดอกแข็งอยู่ครับ อันนี้ไว้ให้อั่น เขาเจ้ามายามสากเนาะ มื้ออื่นก็อั่นสิมีไปย้ายไปวัดเนาะครับพี่น้องย้ายข้าวสากสิถ่ายทอดให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับบ้านเราไทเมืองเราสิเฮ็ดคือกันบ่ประเพณีเนาะ อืม เนาะครับ อืม เห็ดไข่ ไข่น้อย น่ารัก ออดตอดแตะ ไข่ เห็ดไข่ เห็ดไข่ไม่ใช่เห็ดลาว ไม่รู้จักเห็ดไข่ เห็ดบ่มีเจ้าของพี่น้อง เห็ดไข่เนาะ ดอกมันใหญ่ แข็งกะดีอยู่ครับ ล้างง่าย เก็บก็บ่อันนี้ นี่สิเป็นเห็ดกะทินะครับ เห็ดกะทิ แกงใส่กันพี่น้องเอ้ย บัดนี้เนาะ มันก็สินัวอัวรัวไปนำกันบัด ฝนตก คือย้อยใส่หลังข้อยล่ะบัดนี้ นี่นี่ดอกงามแน่อยู่ ดอกแข็ง เห็ดหน้างัวกับเห็ดถ่านเด้อมื้อนี้ หลายแฮง คนไหนเต็มตะกร้าเพิ่นก็เอาเห็ดแบบหลากหลายเนาะพี่น้อง บางบางเทื่อเราก็บ่เอาเดะ แต่บางคนแบบเอออาจสิเอาเบิดซุดอกซุอย่างจั่งซี้แหม มันก็เลยได้เต็มตาเนาะ อืม อืม พี่น้อง คันดอกแข็งมันก็สิล้างง่ายแหน่อยู่เดะครับ ดอกแข็งก็สิล้างง่ายแหน่ ดอกบ่แข็งก็สิยากแหน่ อืม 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 ฝนรินได้รินดีพี่น้องเอ้ย ข้อยรู้สึกว่าฝนนี่เป็นอุปสรรคซะเหลือเกิน เฮ็ดหยังก็ยาก น้องจับเห็ดถ่านเนาะ มือแหละมือดำเบิด บ่ได้ใส่ถุงมือ มักแต่เห็ดไข่นี่แหละมันล้างง่ายเนาะ แต่ว่ามันหั้นคันแกงมันแข็งเนาะ บ่ค่อยแซ่บปานใด ไคแหน่แต่เขาไป อั่น ตำป่น ตำป่นก็สิเข้าท่าอยู่พี่น้อง แต่ว่าแกงนี่บ่ปานใดครับ มันสิขิวๆแหน่นะครับ พี่น้องเดี๋ยวสิห่อข้าวต้มจักหน่อยนี่ ห่อข้าวต้มอยากกินแม่ยายเลาเฮ็ด อั่น บักตาลไว้เนาะครับ ดองบักตาลไว้ เดี๋ยวว่าสิเฮ็ดข้าวต้มบักตาล ต้มบักตาลแบบเฮ็ดแบบไทบ้านเราแต่กี้เด้อครับ แบบคือเป็นขนมมกซี้แหมครับ หมกบักตาลเนาะ ออกมาสิเป็นหน้าตาแบบใด อืม หน้างัวมันสิมีความมึนมึนๆแหน่พี่น้อง ลื่นๆมึนๆแหม อืม เห็ดข้าวแป้งมันแกงแซ่บเด้อครับ แต่ว่ามันหั้นล้างยาก มันแบบ มันอ่อนแอ มันบอบบางซะเหลือเกินนะครับ อืม มันก็เห็ดแดง เห็ดแดงคันได้ดอกแบบอันนี้ก็สิล้างแข็งๆแหน่ล้างง่ายเนาะครับ พอได้หลายแล้วยายเกิดได้พอแกงนี่ล่ะ แม่น ได้พอแกง กินเที่ยเดียวก็เปิดแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย เราก็แบ่งไทบ้านพี่น้องเนาะกินนำ อืม ตกได้ตกดีฝนก็ได้ เห็ดหน้างัวนี่หลาย หลายแต่เห็ดหน้างัวพี่น้อง มื้อนี้นี่เห็ดหน้างัวกับเห็ด อั่น ถ่านหลายคักนะครับ พี่น้อง ใช้เวลาโดนอยู่เด้อพี่น้อง พี่น้องอาจสิถ่ายทอดแค่แบบชั่ววันชั่วคราวนะครับ มันโดนเกินไปเนาะ บ่แล้วง่ายดอกครับเนาะ อันนี้ก็ฝากรับชมฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับพี่น้องเนาะ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ